มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดาสนั่นสาเหตุลิซ่าBlackpink อาจจะไม่ต่อสัญญาเพราะกำลังจะแต่งงาน ภาพถ่ายล่าสุดของลิซ่าBlackpink และเฟเดริก ลูกชายของ ซี อี โอ แอล วี เอ็ม เอช สร้างกระแสฮือฮาในชุมชนออนไลน์ต่างๆอีกครั้งนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วข่าวลือการออกเดทระหว่างลิซ่าและเฟเดริกนั้น เกิดขึ้นจากการคาดเดาว่าคนทั้งสองกำลังซุ่มคบกันอยู่ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันที่กรีซค่ะ และภาพถ่ายใหม่ของลิซ่ากับเฟเดริกที่ถูกกล่าวหาว่ารออยู่ภายในห้องรับรองส่วนตัวที่สนามบินในลอสแอนเจลิสนะคะที่แคลิฟอร์เนีย ดูเหมือนว่าจะจุดชนวนข่าวลือการออกเดทระหว่างทั้งสองคนอีกครั้งค่ะ มีข่าวลือว่าลิซ่าได้ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของเฟเดริกในรัฐนิวเจอร์ซีย์หลังจากจบการแสดงอังกอร์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และพวกเขาทั้งคู่ก็บินไปลอสแอนเจลิสด้วยกันนะคะ เชื่อว่าสมาชิก Blackpink ที่เหลือเดินทางแยกจากกันแล้วก็มุ่งตรงไปยังลาสเวกัสค่ะ เพื่อที่หยุดต่อไปในการทัวร์อังกอร์ในอเมริกาเหนือ และหลังภาพถ่ายได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ บอกว่าลิซ่าจะไม่ต่อสัญญาใช่ไหม เธอกำลังจะออกจากวงการบันเทิงแล้วก็แต่งงาน นี่คือเหตุผลที่ วาย จี ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับสัญญาของ Blackpink เดาว่าพวกเขารักกันมากจนแยกกันไม่ออก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แฟนคลับต่างเคารพการตัดสินใจของลิซ่า เดากันสนั่นเลยค่ะ ลิซ่าBlackpink อาจไม่ต่อสัญญาเพราะกำลังจะแต่งงานหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ